สิบนิ้วยอวันทานอม เปรียบแล้วคือยาหอมแฟนมาล้อมจะแน่นอัง แฟนแฟนรอคอยฟังคำพูดในมือนี้ นิทานจีเข้าใส่ก่อน วงคำผุนสิได้ย้อนนิทานเก่าแก้มสมัย ให้ถือใจแฟนฟังผู้นั่งรออยู่ริมหาน ก่อนสิพาทีตาน ก่อนสิเข้านิทานตามเรื่องสิได้ก้าว บัวคำนางยังเป็นสาว ยังบ่มีผู้สอนนอนเกี่ยวดอกผู้ไม้ ไผได้น้อมอมอายสิเป็นคู่ของนาง หากบุญมีแต่ปางหลังสิพบพานไปจนพอ แฟนแฟนรอฟังเรื่องใจเย็นๆและอย่าหนี ก่อน อย่าเฝ้าหนีเมื่อนอน ล้ำจบก่อนสิเตยให้ แฟนแฟนใด ให้มวนเงียแล้ว พี่น้องเอ๋ย สิบนิ้วย่อวันท่านอม เปรียบแล้วคือยาหอมแฟนมาล้อมจนแน่นอัง แฟนแฟนรอคอยฟังคำผุนในมือนี้ นิท่านจีเขาใส่ก่อน ตัวของฉันเองมีนามว่าบัวคำ มีพอก็คือพอตู่คำแสน ส่วนแม่นั่นก็ได้ลมเสียหายตายเสียจากไปตั้งแต่โดนแล้ว บัวคำเองนี่ก็เป็นคนลาว มีเอื้อยกับน้องนำกันก็หลายคน มีน้องบัวเงินน้องบัวทองแล้วก็น้องบัวตอง แล้วก็ผู้อยู่ ไก่ไก่ก็มูนั่นก็คือเอื้อยกอรี
แกมันพากระเอื้อนซื้อให้มันเสียสุขภาพจิตข้างนอกล่ะเนาะ
เอา เมื่อเอื้อนกอรีสิเอื้อนอีหยังสันเอื้อย
อ้าวหมูโตสุคนมีบัวขยายมีบัวน้ำในเปียง
อยากมีบัวน้ำมู
จ้า
เอา ขั้นอยากมีบัวน้ำมูสิซื้อบัวหยังล่ะเอื้อย
เย่สิซื้อว่าบัวปงสะได้ดูดีนานา
บัวอีหยังก็เอื้อย
บัวปง
บัวป้อง
จ้า
มันมวนก็มูผุนต้นนั่นแหม
ไม่มวนแล้วเนาะนี่ว่าแต่เอี้ยไรหมูโตพากันตื่นแต่เช้าสิพากันไปไสนี่ละ
สิพากันไปใส่จังใดจะลืมเราติเอื้อย
เรื่องหยัง
จังสั่นเหลียวนอนไหล มื้อนี้บัวค่ำกับวาสิผ้ามือเอื่อยกับน้องๆนั่นไปขายตำบักฮุงขายปิ่งไก่คือเก่านั่นเด
โอ้ขาย้ตาบะฮวงปิ้งไก่คือเก่าเฮา
มื้อนี้วันหยุดไปแต่คนหลายสนิเอื้อย
พากันเตรียมไว้ไปละละ
เตรียมไว้บทสุยางสุแน่แล้ว
เตรียมไว้เบิดไป
บัวเงินเตรียมบัวเขียเลนบัวเขียเขี้ยไว้ไปน้องหลา
เตรียมไว้แล้วจ้าเอื้อย
เตรียมไว้แล้วทางนั้นบอกฮุงบอกหอยเตรียมไว้ไป
เตรียมมาเบิดแล้วจ้ะเอื้อย
เตรียมไว้แล้วคือกันเอื้อย
สิ่งสำคัญเด้อ
ไม่หยังละเอื้อย
ผงนัว
ผงนัว
แมน
อันนั้นบ่ต้องห่วงเลยบัวค่ำน่ะเป็นคนเตรียมเองเอ้ย
เฮ้ยดีไรละ
แต่ว่าก่อนสิไปบัวค่ำว่าเฮาขึ้นไปบอกอีพอก่อนเนาะเอ้ยเนาะ
ไปหาอีพอ
แต่ว่าสวยป่านนี้เราขึ้นนอนลูกนั่นตื่นแต่บ่แม่นเราบ่สำบายติน้องหลา
เอาแล้วไปทางไหนล่ะ เอา
มาแล้วจ้าพระบิดามาแล้วลูกเอ๋ย
โอ้ย
พอ
บอกว่าอย่าเล่นโทรศัพท์หลายเป็นจังสั่นละ
เออ เออ
ว่าแม่นเจ้าบ่ทันได้ลุกบ่ทันได้ตื่นแหม่พอ
พอกันไร บัดทันลูกจังไหนเตือนแต่ตีสี่ผุนไหม
เอาจะตื่นมาอย่างแต่เด็กแต่ละพอ
เอากระมันหนึ่งเข่าทาศูนย์ตัว
โอ้ยคือดีแต่พอ
ว่าแต่พวกเจ้านั่นพักกันตื่นขึ้นมาย้ำเมื่อเช้าพักกันเบ้าเลี้ยงอีหยัง
หมู่ข่อยกับน้องโซกันว่าสิพากันไปขายของคือเก่านั่นล่ะพอ
ขายของคือเก่า
จ้า
ไหวขายเมื่อไดขายสร้างบะหังบ่มีแถกอลีเอ้ย
โอ้ยพอการค้าการขายนี่บ่แม่นว่าขายมือหนึ่งมือเดียวมันสิรวยได้พอมันต้องเก็บเล็กผสมน้อยเก็บหน่อยไปหาหลายมันค่อยห่างค่อยมีไปดอกพอ
แสดงว่าขายซุมือเก็บเล็กผสมหน่อยเก็บหน่อยไปหาไหล
แม่นแล้วพอ
จ้า
เอาเก็บมาซุมือนี่คือบ่เห็นบ่ยังมีแต่มึงไปซื้อกินเหมือด
โอ้ว่าจังว่าข่อยซื้อกินเบิด
เออ
ข้าจักสั้นข่อยสิเสียสละเอง
เสียสละเหนียวใด
ข่อยสิไปเป็นกะลี
เอา
ข่อยสิไปนอนให้เขาแง่จัก2 เดือน3 เดือนข้าได้เงินมาเห็นแห่งจัก 80,000 90,000จะว่าดีบ่พอ
โอ้ ยหามึงเอ้ยอย่าไฟฝันสูงปานนั่นลูกเอ้ยบางสังขารกะลาศาสตร์จากของเนี่ย คันแม่นหมูเขาเสียไปขายอยู่
คนเอาข่อยจี
ห่วย เออ
เบิ้งว่าแต่ข่อยไรเบิ้งหน้าเจ้าเนี่ยผู้ละแลเข้าแลเข้าผู้ละ มันก็คนชิดหลายครับแต่พอ
เอาบ่เหลียจัง เอากะคิดนั่นตัวลูกเอ้ยคิดน้ำลูกน้ำเต้าสุกูสุคนนี่ละ ใหญ่ขึ้นมาเท่าไหร่พอเห็นคิดน้ำเท่านั้นลูกเอ้ยอนาคตของลูกบ่รู้ว่าสิเปลี่ยนไปจังใดเดี๋ยวนี้พ่อก็แก่แม่เจ้าก็ตายบ่รู้ว่าพวกเจ้าสิเปลี่ยนไปจังใดข้าจะเบิดเช่นพ่อไปแล้วก็เลยคิดสันดอกเมื่อคืนนี่คิดเบิดคืนสอดเมื่อเช้าสิมาเว้าสู่ลูกฟังสันนี่
คิดหยังเดี๋ยวนี้พอ
พอคิดว่านั่นจักยับใหญ่ใส่สวยหนีไปหนาหากินป่าวังใหม่วังนี่อยู่บ่ได้มันจนแท้แก่เฮาลูกเอ้ย
ยับไปนาหากินป่าว่างไหม
เออ
มันหมายเข้าว่าจังไหนเดี๋ยวนี้พอ
พ่อว่านั่นสิพาลูกพาเต้าเนี่ยย้ายบ้านซะ
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
เออ
เจ้ากระไรเนาะหมู่ข่อยไม่แต่ผู้หญิงตัวเล็กๆผู้ที่สิคนหมอแหกแตกโผล่ถวยซ้ำน้ำมาก่อนเสาเฮี้ยนหลังขอกหลังค่าผู้ใดสิเอาไปแผ่นฟ้าหมู่นั้นเจ้าสิเอาไปจังไหนไม่แต่ผู้หญิงตัวเดียว้ไปจังไหน
โอ้ย โอ ย หาเมื่อบอกกับสั่งมามีความคิดแน่เนาะ
เอาเจ้าว่าย้ายบ้านเนาะ
ง่ายมันเป็นง่ายเหนียวนั่นสันนี่
ย้ายจังไหนสนะพอ
ง่ายไปตะคดเนี่ย
เอาไปแต่คน
เออบ้านก็อยู่นี่ละ
โอ้เจ้าสิไปอยุไสล่ะพอ
พ่อว่าสิพาลูกพาเต้านั่นไปอยู่เมียงไทยลูก
ไปอยู่เมืองไทย
เออ
เมืองไทยนี่มันกว้างมันขวางที่ได้พอเจ้าสิไปอยู่หม่องใดของเมืองไทยหนน่ะ
เอาพ่อว่าสิพาลูกพาเต้าไปอยู่เมียงหนองคายทาบอนี่แหม
หนองคายทาบอ
เออ
โอ้
เออ
เจ้ามีพี่น้องอยู่หันติพ่อ
บ่
โอ้ยเจ้าก็จะแม่เฒ่าซื่อๆเนาะ
เนี่ย
บ่มีพี่บ่มีน้องไผสิไปเฮาอยู่น้ำอยู่หันเขาก็เลยเฮาหนีคือหมูกับหมานี่ตัวพอ
โอ้ยหามึงเอ้ยบ่ได้ไปอยู่น้ำคน
เอ้าบ่อยู่น้ำคนจะอยู่ป่าซาน้ำผีหลอกกุตี
ไป อยู่บ้านเช่าเขาซื้อไปหาหมองค้าขายเนี่ย
โอ้ไปหาค้าขายไปเศร้าเขาซื้อ
เออ เออ
พ่อจ๋าบ่วงเงินว่าบ่ต้องไปทรอพอเนาะคำโบราณเพิ่นยังว่านั่นเด้สิบขาหน้ามันบ่ทอขาหลังป้าตัวใดสั่งดินป้าตัวนั้นก็สั่งตายเด้พอ
ห่วย
บ่ต้องไปดอกพ่อ
แม่นแล้วเราพอจ้าแม่นคือความนองบัวเงินวาน่ะละป่าตัวใดสร้างดินป่าตัวนั้นก็สร้างตายบัวคำว่าค้าขายอยู่เมืองลาวเฮานี่ก็พ่ออยู่พ่อกินอยู่ดอกพออย่าพาลูกพาเต่าใหญ่ไปเถอะเนาะพอเนาะ
โอ้ย
แห่งมีแต่ผู้ยาผู้ยิ่งเด้พอ
บัวเงินบัวคำเอ้ยขันเสียบายจังสั้นมันบ่ได้ไปใส่มาใส่ยาดอกพ่อว่านั่นน่ะสิบขาหน้ามันบ่ทาขาหลังป่าตัวไหนสร้างดินป่าตัวนั้นสร้างไต ข้าเทียบป่าตัวนั้นไปตกบวกน้ำวังเลิกมันสิบ่ได้อยู่ซุ่มกินเย็นตีพ่อว่านั่นน่ะ
เว้าจังไหนนี่เจ้ากสิไปคือเก่าว่าสันทพอ
ไปลูกไปไปร้องเบิง
คันแม่นเจ้าสิไปเจ้าสิไปมือใด
พ่อว่าสิพาลูกพาเต้านี่ไปมันมือนี้เลย
ไปมือนี้
เออ
พอจ้าไปมือนี่จังไหนพอพวกค่ำกับน้องกับเอื่อยพากันเตรียมสิ่งเตรียมของสิไปขายตำบอกฮุงจักว่าบอกฮุงบอกหอยบอกเขียเลียนสื่อมากะสีเนาถิ่มเบิดตัวพอเอาจังสีเนาะพอเนาะบวกคำว่ามือรุ่นเฮาค่อยไปเนาะพอเนาะ
โอ
เนาะพอ้
ย ไปทางหนาหาสื่อไม่ก็ได้ลูกมันเน่ามันเสียกระชิมแม่มันไปทางหนาบ่อึดบ่อยากเมืองไทยคน
ขาดทุนอีกเลยติพอ
เอาใจสี่สละใหญ่ว่าเพิ่นว่าคัดใจผู้เฒ่ามันบาปเอาตามใจพอเฮาเนี่ยละเราอยากไปเมื่อนี่ก็ไปเมื่อนี่ละละ
เออ
เอาคือคำละว่าหั่นละ
เอา ขนาดสันก็ตามใจเจ้าสันพอน้องหลาพากันไปเตรียมเอาสิ่งเอาของเด้อ
เอาขั้นตกลงปลงใจกันแล้วจังซี่บัวคำเอ้ย ให้เจ้านั่นสั่งวิญญาณแม่ของเจ้าให้เราได้รับรู้รับทราบน้ำซาลูก
บอกกล่าวอีแม่เฮาก่อนเนาะพอเนาะ
เออ บอกเราซาลูก
ก็ละสิไก่ไล่อ่องเพื่อละเสาตองปากไม่ไพ้
เฒ่าเอ
บัวคำนางน้ำตาไหล
ย
เหลียวเคลื่อนเอินเบื้องห้องใจกะม้อยดอกเมื่อยลง
สิพาลูกพาเต้าไปแล้วเด้
เจ้าผู้ลบตรงลอง
อ
สิได้หนีไก่ห้อง ไปนอนสนอยู่ไกลเทียน ขอวิญญาณแม่เจ้าให้นำกุมว่าเหลี่ยมน้ำเนเด้อ
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อเฒ่าเด้
ลูกสิไปเนากาม
อ
เมืองไทยประเทศเฮือน ก็อยากเห็นเวลยตอง อีนางน้อยแม่ละสั่งเลย แม่เอ๋ย แม่จ๋า บัวคำกับน้องกับเอ่ยกับพอสิพากันยายไปอยู่เมืองไทย ให้ทำมาค้าขายขึ้น ร่ำรวยเงินทอง นำกลุ่มนำแย่งลูกเต่าเด้อแม่เด้อ
ไปลูกไปเตรียมสิ่งเตรียมของพอสิไปถ่ายอยู่ทางเฮียเด้อบ้านเนี่ยเด้อ
เอาเฮียห้ามใหญ่ๆเด้อพอ โอ้ยแม่นจังไดเนาะ